สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำแหนมหมูทอดกระเทียมพริกสดค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆ จะทำทานเองก็ได้นะคะ หรือว่าทำขายสร้างรายได้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันได้เลยค่ะ มาดูที่เนื้อหมูนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้เป็นเนื้อหมูส่วนไหนก็ได้ตามชอบค่ะ สำหรับซันเลือกใช้เป็นเนื้อหมูส่วนสะโพกนะคะ ได้มาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามชอบค่ะ แล้วก็อย่าหั่นจนชิ้นใหญ่จนเกินไปนะคะ ทุกชิ้นหั่นให้เท่ากัน เวลานำไปทอดจะได้สุกเท่ากันค่ะ ต่อไปจะเป็นเครื่องหมักค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือกระเทียมนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็โขลกทั้งเปลือกเลยค่ะ โขลกแค่พอหยาบๆไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก หรือว่าถ้าใครมีเครื่องบดก็สามารถบดได้ค่ะ แต่แนะนำว่านำมาโขลกแบบนี้จะหอมกว่านะคะ เพราะว่าจะคั้นน้ำกระเทียมออกมาได้มากกว่าค่ะ ต่อไปก็พริกไทยค่ะ เราจะใช้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็คือพริกไทยขาวเม็ด แล้วก็พริกไทยดำเม็ดค่ะ โขลกผสมกันให้ละเอียดพอประมาณนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีพริกไทยแบบเม็ดก็สามารถใช้พริกไทยผงสำเร็จรูปได้ค่ะ แต่ความหอมจะสู้นำมาโขลกเองแบบนี้ไม่ได้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ผงปรุงรสหมูค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นข้าวเหนียวสุกค่ะ นำไปแช่น้ำนิดหน่อยก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ข้าวเหนียวกระจายตัวได้ง่าย แล้วก็นวดผสมได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะนวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนกว่าเครื่องปรุงทั้งหมดจะซึมเข้าเนื้อหมูดีค่ะ นวดมาเรื่อยๆจนกระทั่งเครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อหมูดี แล้วก็เนื้อหมูมีความเหนียวเป็นยางประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปแพ็คใส่ถุงพลาสติกใส่กันค่ะ เลือกขนาดเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ ใส่เนื้อหมูบีบอัดลงไปตรงมุมถุงให้แน่นจนเป็นรูปกรวยนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าข้างในไม่เป็นโพรงอากาศค่ะ จากนั้นก็มัดด้วยหนังยางให้แน่นไม่ให้มีอากาศเข้านะคะ ไม่เช่นนั้นแหนมของเราจะเน่าเสียได้ค่ะ หรือใครจะใส่พริกขี้หนูหรือว่าพริกลูกโดดตามลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็มัดให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สองถึงสาม วันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ซันเองก็ใจร้อนอยากทาน ผ่านไปหนึ่งวันก็ลองแกะมาทอดทานดูแล้วค่ะ เขาจะมีลักษณะเป็นแหนมแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ขอลองสักสามถุงก่อนนะคะ บี้บี้ให้แผ่แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากทอดก็สามารถนำไปใส่ไมโครเวฟได้ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปคลุกเคล้านิดหน่อยค่ะ เวลาทอดออกมาก็จะได้มีความกรอบอร่อยมากขึ้นค่ะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน โรยแป้งลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะ แล้วก็น้ำมันไม่กระเด็นค่ะ ทอดมาจนกระทั่งเนื้อหมูเริ่มสุกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะใส่กระเทียมโขลกหยาบลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ สำหรับกระเทียมเราไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนะคะ เอาแค่พอบุบก็พอค่ะ พอกระเทียมเหลืองได้พอประมาณนะคะ เราก็ใส่พริกขี้หนูตามลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบเช่นกันค่ะ รอจนกระทั่งกระเทียมเหลืองพอดีแล้วก็หมูสุกพอดี เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ดูกรอบน่าทานมากๆ จะทานกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ มีความกรอบอร่อยมากๆ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งวันก็มีความเปรี้ยวพอดีแล้วค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสักสองวันกำลังดีค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ทำทานเองก็ได้หรือว่าทำขายสร้างรายได้ก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ